สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับ ในส่วนของการแจกซองอั่งเปานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนใหม่นะ ก็คือปกติผมลงคลิปแล้วผมจะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วผมจะพูดในคลิปนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่ก็คือผมจะโพสต์ในชุมชนก่อนนะครับ ว่าผมจะแจกตอนไหนนะ แต่ว่าตัวนั้นผมจะลงในคลิปล่าสุดนะครับ แล้วผมก็จะตั้งเวลาไว้ให้นะครับ ว่าสมมติลง เก้าโมงเนี่ยผมจะจะไปคอมเมนต์ แจกซองเปาคลิปล่าสุดนะครับ ก็คือตอน เก้าโมงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะแจกไปเรื่อยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมไม่ใช่ว่าเพิ่งแจกครั้งแรกนะครับ ก็แจกไปเรื่อยนะ แต่ว่าอาจจะ สองสาม วันแจกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ดูประวัตินะครับ อันนี้ก็เพิ่งแจกไปวันที่สองนะครับ ก็คือวันนี้ อ่ะ ก็ตามนี้เลย อ่ะ ประวัติการแจกก็จะมีประมาณนี้ครับ ทีละ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Go Daily นะ ก็เป็นแอปอ่านข่าวนะครับ เนี่ย มันก็จะอ่านข่าวแล้วก็รับคะแนนนะครับ ซึ่งมันจะได้ สี่ห้าร้อย คะแนนนะครับ มันจะสลับให้ดูโฆษณานะครับ อ่ะ ก็ดูไปเนี่ย ถ้าจะดูโฆษณามันก็จะรับเพิ่มนะครับ ตอนนี้ได้ ห้าร้อย คะแนนนะครับ อ่ะ ก็รับไป ตัวนี้ก็คือ หนึ่งแสน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ หนึ่งล้านคะแนนเท่ากับ สิบ บาทนะ ตัวนี้ผมถอนมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ อ่า แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แปดร้อย เก้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ มันก็มีเช็คอินประจำวันนะครับ หลักๆแต่ละคนเนี่ยที่จะได้ก็คือได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวหมุนวงล้อเนี่ยมันจะหมุนได้ อ่ะ ตอนนี้ปรับใหม่แล้ว แต่ก่อนได้วันละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็คือ สิบห้า ครั้งนะครับ ก็คือการจับฟรีตรงนี้ อ่ะ มันจะได้คะแนนแล้วก็มีกล่องนะครับ ตัวนี้สุ่ม สามพันแปด สามร้อยแปดสิบแปด ถึง สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็มี อ่ะ หลักๆก็จะได้แค่กล่อง สิบสอง นะ มันต้องดูโฆษณาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะได้รอบเพิ่มประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมมากดถอนให้ดูดีกว่า ถามว่าหลักๆได้จากไหนนะครับ ก็จะมีเช็คอินประจำวันเนี่ย ตัวนี้มันครบ สามสิบ วันมันก็จะรับ อ่า นับเป็นหนึ่งใหม่นะครับ อ่า ในส่วนของการถอนเงิน ถอน ถอนขั้นต่ำ มันจะมี หนึ่ง บาทที่สมัครใหม่นะครับ แล้วก็ สิบ บาท ห้าสิบ บาท แต่ตัวถอนซ้ำได้ก็คือจะมีตัว ห้าร้อย สองร้อย สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ สามารถถอนซ้ำได้นะ อ่ะ ได้ตัว สองร้อย ก็ถือว่าโอเคละ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ เนี่ย ก็ดูประวัติการถอนนะครับ ผมถอน อ่า ตัว สองร้อย เนี่ยไป สาม รอบนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สี่นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมกด อ่า ถอนให้ดู เอาเมื่อกี้ผมกด อ่ะ ต้องดูโฆษณาใหม่อีกละ อ่ะ ก็ดูสักครู่นะครับ มันกดข้ามได้อยู่ ก็ขออภัย เดี๋ยวกดกลับก่อน อ่ะโอเค ก็กดถอนไปนะครับ อันนี้ประมาณหนึ่งนาทีเงินก็เข้านะ แต่ว่าของผมโทรศัพท์อยู่อีกเครื่องนะครับที่เป็น wallet นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็รอเงินเข้าอย่างเดียวเลย น่าจะเข้าแล้วแหละ แต่ว่าในเครื่องนี้ไม่มี wallet ให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คในอีกเครื่องหนึ่งก่อน อีกเครื่องหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเลยดีกว่าเนาะ เพราะอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยเช็คทีหลัง อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งแล้วกัน ว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ อืม อ่ะเงินยังไม่เข้านะ อ่ะก็ถอนมานะครับ ยังไม่มียอดเงินเข้า งั้นเดี๋ยวดู การถอนใหม่ก่อน ปกติมันจะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีมันก็เข้านะ แต่ว่ารอบนี้ แปลกๆนิดนึงนะครับ อ่ะกดข้ามก่อน เฮ้ย ยังไม่เข้าจริงว่ะ อ่ะกำลังขึ้นตรวจสอบนะครับ อืม แต่ว่ามันก็จ่ายทุกรอบแหละ อ่ะเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ให้นะครับว่ามันเงินเข้าหรือไม่เข้านะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ